สวัสดีครับ FC ที่รับชมอยู่นะครับ เดี๋ยวเช้านี้ สิพาไปต่อนกเขาครับ ว่า เป็นจังไดนะครับ มีอุปกรณ์การต่อ แถวนี้สิมีนกเขาให้เบิ่งบ่นะครับ ครับ นี่คือ อุปกรณ์ การ ดักนกนะครับ เอิ้นหยังก่อนนี่
พะเนียบพะเนียบ
พะเนียบ
ใช่พะเนียบต่อนก
พะเนียบต่อนกเนาะ ครับ นี่ครับนี่นกต่อครับ นกต่อได้มาหลายตัวนะครับนี่ตัวนี้ ครับเดี๋ยวสิลองเมืองเขตแถวนี้ครับสิเป็นจังไดนะครับ เอาเดี๋ยวนกใส่พะเนียบเนาะ ครับผมมี น้ำด้วยครับ ครับผมเดี๋ยวดูนะครับ วิธีการใส่นะครับ บ่เป็นมืออาชีพนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเล่นไป นะครับ ได้ก็ ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ นี่นกเขาครับ นกเขาเสียงดี อ๋อเปิดใส่หน่อยได้นะ ครับรูอยู่ด้านล่าง
เคยเสียบน้อยๆนะ
นกเขา คือนกเขายังเกาะ
เขาขัน
นกเขาขัน
นกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่เนาะบ่แม่นนกเขาสวาเด้เนาะ
บ่ เขาสว่างตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อย
เบียร์ อ่าน มันกินเม็ดอีหยังล่ะนี่
หัวหาง
หัวอาหารนี่ครับ
หัวหางเขา
มือใหม่เด้อครับมือใหม่ ผ่านใหม่ ลองทำดู ไม่ได้เข้าจังได๋เลยมัน โอ้มันเคยเข้าไปแล้วครับ
นกมันหูเขาเนียบดิ
เนาะ
นกมันเคยเขา
นี่ครับมันอยู่ข้างในแล้วนะครับ เขาง่ายเนาะมันเคยเขาเนาะ ครับมันอยู่กับพะเนียบพะเนียบบ่ ครับ เดี๋ยวก็จะยกตัวนี้ขึ้นเห็นบ่นี่ครับ ตัวนี้ขึ้น เป็นยกไซยกพุ่นบ่
อืม
ครับผมเดี๋ยวรับชมกันครับ ไปครับไปดูกัน ต่อนกเขากันครับ กับ หนุ่มเพียนะครับ ทีมงาน ว่าสิเป็นยังไงสิหมานบ่เนาะครับ ไปยืมเพื่อมาบ่ของต่อนี่ คือของเจ้าของ โอ้ ครับ
เป็นพันบ่
ครับ เอาแถวนี้แหละครับตัวนี้แหละครับ ตัวติดเป็ดนี่แหละเนาะ บ่ได้เอาไว้สูง ไว้ ต่ำๆก็พอเนาะ ลองดูครับ เพราะว่าบ่แม่น มืออาชีพคือเขา ถ้ามืออาชีพนี่เขาสิใส่ไว้สูงๆ
เขามีภาษาด้วย
เขาต้องใส่ไม้ขึ้นเนาะ นี่ครับวิธียกอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็มา เกาะนี้เนาะ เกาะตรงนี้ มันก็มาเหยียบนี้เห็นป่ะนี่ เหยียบไม้ตรงนี้นะครับเหยียบไม้ตรงนี้แล้วก็สิอันนี้ก็สิลงเนาะ ครับผม ที่นี่ก็ จะได้ป่ะนี่
เอาขึ้นเลย
ยกขึ้นไปไว้เนาะ ครับผมนี่เลยครับนกต่อนกเขาต่อ นะครับ ลอง รับชมกันครับ นี่ผมก็บ่เคยเห็นนะครับครั้งแรกคือกันเด้ ผมก็วิจารณ์บ่ถือวิเคราะห์บ่ถือ ใช้ไปใส่ ไปนี่นะห่วยบ่สูงตัวนี้ นะครับอืด นี่ อันนี้ทดลองดูเนาะ ทดลองดูมันสิบ่หล่นบ่อ๋อเกาะพุ่นนะ โอ้ครับผม นี่ครับ บัดนี้ก็จังไดบัดนี้รอเนาะ รอครับผม นี่ด้วยครับไว้สิละลองดูนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับในครั้งแรก นี่ มันสิมาเหยียบใหม่เนาะเหยียบใหม่นี่ ต้นฝุ่นก็ลงมาครับผม เดี๋ยวรอดูรับชมกันครับจะเป็นอย่างไรเนาะครับผม เดินกลับ ครับผม นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ตอนเช้านี่ครับโอ้แดดดีนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝนกับบ่ทันตกเลยพี่น้อง แถวบ้านครับผม ฝนยังไม่ตก ก็รอฟ้ารอฝน รอธรรมชาติครับ รอ รัฐบาล ชุดใหม่เข้ามาครับ เห็นเพิ่นว่าสิมี แก้ไขภัยแล้งนะครับสิเยียวยากันอย่างไรกับบ่ฮู้นะครับ ฝนก็เพิ่นตกนะครับ เดี๋ยวรอรับชมกันครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจ ครับผม ตอนนี้ก็1 ชั่วโมง ผ่านไปครับ นกก็ ขันอยู่เด้ครับผม บินไปบินมา ส่วนมากก็สิมีนก อย่างอื่น ชนิดอื่นนะครับมากวน ครับผม ก็ชั่วโมงกว่าผ่านไปนะครับเนาะก็ยังบ่ทัน เห็นนะครับ ก็รอรับชมกันครับอาจสิเป็นจังได นะครับผมเองก็บ่ฮู้นะครับ บางคนก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับเนาะ บางคนก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับเนาะ ก็ได้ แล้วแต่โชคแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะ ครับผม ก็เป็น สิ่งแปลกใหม่สำหรับผมนะครับ ครับผมที่ได้เห็นได้เบิ่งนะครับ ก็รอรับชมกันต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้วครับ5 โมงแลง นกก็มาอยู่ครับ แต่บ่เข้าพะเนียดนะครับ ปัญหาก็คงสิเกิดจาก เอาไว้ต่ำนะครับ ครั้งแรก บ่เคยดักนะครับ แล้วก็ อยู่ใกล้คนนำครับ อยู่ใกล้ทางคนผ่านไปผ่านมา นกก็เลยตื่นนะครับ แต่ว่านกเขาก็ มีอยู่ด้วยครับ เขตนี้ ตอนนี้ก็ คงต้องเอานกไปเก็บละครับเดี๋ยวผมสิเดินไปเบิ่งก่อนนะครับ เจ้าของนกเพิ่นก็ บ่ทันมาดอกครับรอเพิ่น เดี๋ยวสิเดินไปเบิ่งก่อนจัก สักพัก เดินไปดูกันครับว่าเป็นจังได ช่วงบ่าย เพิ่นก็เอาน้ำมาให้อยู่เด้ครับ เอาน้ำมา ใส่ในพะเนียด นะครับ ใส่ในพะเนียดเพราะว่านกมันอาจสิหิวน้ำนะครับ ครับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเดินไปดูนะครับเป็นจังได ครับไก่มันไก่คนน้ำครับ ไก่คนแล้วก็ไก่ทาง นกก็ มาได้แป๊บหนึ่งก็ตื่นนะครับ ตื่นคน แล้วก็บ่เข้านะครับ อันนี้ซ้อมๆถือว่าเอานกมานะครับ เอานกมาซ้อมห้องนะครับ บรรยากาศส่งแรง นะครับโอ้ แดดนะครับ ไปครับไปเบิ้ง นกก็ห้องดีอยู่เด้ครับ ห้องดีอยู่ เดี๋ยวบ่เขา ก็คงบ่ได้นะครับมื้อนี้บ่ได้ นี่ครับ ต่ำเกินไปครับ ปกติต้องพุ่น ส่วนบักวินมากอะ อยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างเพิ่นก็บ่อัน นี่ครับ ซูมเบิ่ง นี่ครับ นก ก็ตามโพดนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือทดสอบนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ผมก็บ่เห็นนะครับ ลองดูนะครับ ครับบ่ได้ทรมานนะครับ มีน้ำมีหยังให้ กินอยู่ครับ นี่ครับ ก็สรุปแล้วนะครับมื้อนี้ ก็บ่ได้นะครับ บ่ได้นะครับ บ่หมานนะครับนี่ครับนก ไว้ต่ำเกินไปนะครับ นกมันก็บ่ เข้ามันบินมาอยู่ครับ บินมาข้างบน บินมาข้างบน สักพักก็ คนขี่รถผ่านไปผ่านมาก็ มันก็ตื่นมันก็ออกนะครับ เดี๋ยวลองไหมนะครับมือหลังมือนี้ถือว่าซ่อมๆนะครับเนาะ ก็สรุปแล้วมือนี้นะครับเนาะบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการทดสอบนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามที่รับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณ หลายๆครับ สวัสดีครับ